เอาละครับสำหรับวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในเกม ARK Mobile นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาจับเจ้าม้ากันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูอ่าสิ่งที่เจ้าม้าเนี่ยชอบกินเป็นพิเศษเลยนะครับ อ่าสิ่งที่เจ้าม้าชอบกินเนี่ยก็คือเจ้าแครอทของเรานะนี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลย แล้วก็ อ่าที่ผมอยากจะให้เอาไปเนี่ยก็เป็นยาคูณสิบเนาะในส่วนของอ่าในส่วนของอานของม้าเนี่ยก็สามารถ craft ได้ตอนเลเวลยี่สิบนะฮะก็ไม่มีอานก็สามารถขี่ได้นะฮะมีอานก็สามารถขี่ได้เหมือนกันนะฮะ โอเคในจุดที่เกิดของเจ้าม้าเนี่ยก็เกิดแถวป่าเดดบูดนะอันนี้คือผมเจอไอ้ข้ามแม่แม่น้ำไปอีกฝั่งหนึ่งของป่าเดดบูดนะฮะก็อยู่ข้างๆกันนะฮะใน ดูนะฮะพื้นที่ที่ผมอยู่ในตอนนี้เนาะโอเคเจ้าม้าก็จะเกิดประมาณนี้แหละนะฮะ แต่จริงๆอ่ะผมก็อยากจะจับตรงนี้นะแต่อ่ามันมีสัตว์นักล่าเยอะเกินไปนะฮะผมก็จะทำการคีบเจ้าม้าเนี่ย แล้วก็ไปจับที่บ้านผมดีกว่าเนาะเพราะว่าผมทำที่ล้อมเอาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวก็ ยังไงก็ไว้เจอกันตอนที่อ่าผมกลับไปถึงบ้านเลยดีกว่าละกันนะครับ เอาละครับเมื่อกี้เนี่ยผมก็ไล่จับจนแบบว่า ม่วยตัวเลยนะตอนนี้ผมก็ได้นอนดีกว่านะครับเพื่อที่จะได้ทำแบบว่าค่าอาหารของไอ้เจ้าม้าเนี่ยมันลดไวนะฮะมันเหมือนถ้าเรานอนอ่ะมันเหมือนเราข้ามเวลาไงก็เลยทำให้แบบว่าค่าอาหารมันลดนะฮะเราก็แบบว่าจะได้ทำการจับง่ายขึ้นเนาะเนี่ยวิธีการจับก็คือ วิ่งกระโดดขี่หลังเลยนะครับนี่ขี่หลังแล้วก็ใส่แครอทให้น้องกินนะครับนี่ก็จะประมาณนี้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ลงไม่เป็นเนี่ยฮะฝั่งซ้ายมือนะคะบนสุดนะมันจะมีรูปรองเท้าเนาะแล้วก็กดแล้วก็ลงทันทีเลยนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าเร่ง speed คลิปวิดีโอดีกว่านะครับเพื่อที่จะได้ไวต่อการ train ของผมเนาะโอเค เอาละครับตอนนี้ก็น่าจะเหลือแค่รอบเดียวนะฮะรอบนี้รอบสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะติดเนาะโอ้โหบอกเลยว่าวุ่นวายจัดนะน้องม้าเนี่ยมันวิ่งไปวิ่งมานะฮะก็อย่าให้น้องตกใจนะถ้าสมมุติว่าเรามีชุดอ่าชุดพุ่งหญ้าหรือว่าชุดที่มันแบบว่ามันเหมือนต้นหญ้าอะทุกคนอ่าผมก็ไม่รู้ว่าเรียกชุดอะไรนะฮะก็สามารถเอามาใส่ได้แล้วก็ย่องไปข้างหลังดีกว่าเนาะโอเคดีกว่าใส่ชุดเทคเยอะเลยนะครับถ้าไม่มียักษ์สิบนะครับโอเค ความสามารถของอ่าเจ้าม้าเนี่ยอ่า ข้อดีของมันก็คือวิ่งไม่เหนื่อยนะฮะอันนี้ผมไม่ได้เปิด God God Mode หรือว่าไม่ได้เปิดอะไรเลยนะอันนี้คือแบบว่าลองแบบสดๆเลยนะฮะ คือเจ้าม้าเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราวิ่งเนี่ยมันจะไม่เหนื่อยเลยนะฮะเราจะวิ่งไปแบบว่ารอบ map ก็ตามฮะมันจะไม่เหนื่อยเลยนะครับยกเว้นแต่เราโจมตีแล้วก็เราถีบนะฮะมันก็จะเหนื่อยเนาะแต่กระโดดเนี่ยผมว่า น่าจะทำให้น้องม้าเหนื่อยด้วยนะแต่ stamina ลดนะฮะเวลาถ้าเราถีบหรือว่ากระโดดหรือว่ากัดนะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าเราแบบวิ่งเฉยๆเนี่ยไม่ stamina ไม่ลดเลยนะฮะเห็นไหมเวลาเราถีบเนี่ยสามารถสร้างค่าสลบได้นะฮะน้องม้านะฮะไว้จับสัตว์ก็ได้เนาะนี่เราก็ถีบไปนะครับนี่ผมขอเร่ง speed นะเพราะว่ามันนานเกินไปนะครับ เอาละฮะเนี่ยเห็นไหมครับมันจะสลบแล้วนะ เราก็แค่แบบว่าถีบไปเรื่อยๆนะฮะนี่เราก็ตามถีบไปเลยนะครับ ถ้าลูกถีบกับลูกกัดเนี่ยจะทำให้แบบว่า stamina ลดนะฮะเวลาเรากระโดดด้วยเนาะแต่ถ้าเราวิ่งเฉยๆเนี่ย stamina ไม่ลดแน่นอนนะฮะวิ่งได้ทั้ง map เลยเอาจริง นี่เห็นไหมสลบแล้ว นี่ความสามารถแบบก็จะประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้แบบว่าเหมาะอ่าเอาจริงนะมันเหมาะกับการเดินทางมากกว่านะฮะไม่เหมาะกับการแบบว่าไปเตะให้คนนู้นคนนี้สลบนะฮะมันไม่เหมาะนะฮะไม่เหมาะกับการเอาไปจับสัตว์เนาะแล้วก็ ไว้สำหรับอ่าการขนของนะฮะขนของขนเหล็กพวกนี้นะครับเพราะว่าเจ้าม้าเนี่ยมันก็สามารถลดน้ำหนักของสิ่งไอ้พวกทรัพยากรในพวกเหล็กพวกนี้ได้เนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับเนี่ยความสามารถคร่าวๆก็จะประมาณนี้เฮ้ยตายเลยเหรอ <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่น่าไม่น่าจะมีอะไรมากนะโอเคก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในปีหน้านะครับขอบคุณครับ